อ่าวันนี้ไปเขื่อนห้วยหลวงครับ ถนนยังดียังสวยเหมือนเดิมนะเขื่อนห้วยหลวง อันนี้ อุโมงค์ต้นไม้ยังอยู่เหมือนเดิมนู่นข้างหน้าเดี๋ยวหันให้ดู นี่ อุโมงค์ต้นไม้ สวย รถน้อยฮะที่นี่เหมือนเดิมครับรถน้อยแต่ร้อยยี่ ห้า ต้นไม้ล้ม ตำต้นไม้ได้หรอ <laughs> เป็นไง ปากเขียวยังเนี่ย <laughs> ขึ้นเนินนางบน
ปากแหลมเอ้ย
ปากแหลม ลิปติดออกหมดยังปากซีดเออไม่น่าจะซีดแต่เขียวแล้วพักเดี๋ยว <laughs> ขึ้นเนิน เขื่อนห้วยหลวงอะหน่อยเดี๋ยวไปถึงเขื่อนจะถ่ายให้ดูถึงเขื่อนแล้วตอนนี้นางก็หิวเรียบร้อยแล้ว <laughs> นางถามตลอดทางเลยจะถึงยังเนี่ยถึงยังเนี่ย
รังสรรค์เมนูไว้ละ
เราก็บอกแค่ท้ายเขื่อนมันมีของกินด้วยนะเอออย่างนี้หน่อยค่อยมีแรงมานะ มีแรงปั่นมาจ้าน
ข่าวปัน
<laughs> นะ ลำไรละ ต้นเขื่อน
กินแป๊บซี่
นั่น เป็นตัว ตาใจเย็น โอ้หลุมหลุมตายกูตายตายกูตายเอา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  โอ้ยเนาะตรงนี้ไม่แก้แล้วทีเฮ้ยนี่อยู่ประตูเขื่อนห้วยหลวงแล้วนะมีตกปลาด้วยตาแกตกปลาได้ด้วยอ่ะ โคตรเท่ ตกได้เฉยเลย ตรงนู้นมีวัดด้วยนะแต่ไม่รู้ชื่อวัดอะไร พระใหญ่ๆตรงนั้น อ่า แม่น้ำถนนภูเขา อยู่ต่อหน้าเลยฮะไม่ต้องหันมองไปทางไหนเลย เป็นไงหายเหนื่อย สวยเลย วิวนั่นมีเจดีย์หลวงปู่ลีด้วยมองเห็นด้วยแต่กล้องหน้าจะมองไม่เห็น เนี่ยสบายปอดอะสิ <laughs> โคตรสวย อากาศดีนะหายใจโล่งปอดเลย อ่าตอนนี้ก็มาถึงท้ายเขื่อนนะครับจุดนี้จะมี หลายสิ่งหลายอย่างปิ้งย่างขาย และนางก็ หิวแล้ว <laughs> ตาขวางมันเลยจะถึงเนี่ยถึงเนี่ย <laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้โหหิว
โมหิวแล้ว
โอ้โหหิวเลยเด้
เออ เอาน่ะ ลูกชิ้นป๋องลูกชิ้นปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยวันนี้ไปเลือกเอาเลย
เริ่มเริ่มได้กินละ
อืมเอาละได้กินละได้กินละ
เริ่มได้กินลูกชิ้น
โหยโหยละโหยโหยเหยื่อ <laughs> นางจะมาสวบอาหารแล้ว <laughs> อะไร
เขาถ่ายวิดีโอ
โอ้ ไม่บอก
ทำไม
โอ้ ตอนนี้เรากำลังจะพานางไปไปสวบอาหาร นางหิวแหง
ไปเลยนะ
ไปสวบอาหารที่ท้ายเขื่อน
ไปสวบ
ที่ท้ายเขื่อน
อย่างนี้มันต้องโดนถีบ เขาบังอาจมาก
นางก็ได้สิ่งที่นางต้องการแล้วเป๊ปซี่ และก็ยำกำลังคนอยู่ เขากำลังคุเล่คุเล่ให้ <laughs> นางจะได้สวบอาหารแล้วหลังจากที่บ่นหิวมาตลอดทาง <laughs> สมหวังยัง <laughs> ดูสายตา <laughs> น้องจะได้มีแรงปั่นกลับ
แสบแซ่
เด้อพี่น้องกินเขา
<laughs> พี่น้องกินข้าว
มันคืออะไร ยำที่นางเลือก สิบฟรีหนึ่งสิบไม้ฟรีหนึ่งไม้
มีลูกชิ้น หมูยอ
โอ้
หมูยอพี่น้องหมูยอ
หมออยู่
แล้วก็มีหนวด
อืม หนวดอะไร
หนวดอะไรนะปลาหมึกหมึกกรอบ
อืม
อืม คือเผ็ดแท้
<laughs> ขากลับยังเหมือนเดิมครับเขื่อนห้วยหลวง แมงเพียบ จะอิ่มแล้วเนี่ยกลับไปไม่ต้องกินข้าวแล้ว แค่แมงเข้าปากนี่ก็อิ่มแล้วเนี่ยเออ แมงโคตรเยอะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาที่เขื่อนห้วยหลวง <laughs> แมงอย่างเยอะเลยครับ เอ้ย อิ่มยัง นางนางมีผ้าบัฟไงนางเลยไม่ได้กินแต่เราเนี่ยเข้าปากเข้าจมูกไปโอ้โห
ใส่จมูกบานไงจ๊ะ
เนี่ยยังบูบี้อีกหืม